ถ้าคุณคิดว่าคุณโง่ดูคลิปนี้ครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยถนัดเรื่องประวัติศาสตร์หรือภูมิศาสตร์เลย แล้วอาจารย์ผมเนี่ยก็คือถึงขั้นที่ว่ามาคุยกับผมเลยว่าทำไมผมมีปัญหาวิชานี้ทำไมอ่านแล้วจำไม่ได้หรือไม่เข้าใจอะไรตรงไหนหรือเปล่า ซึ่งผมก็พยายามถามอาจารย์เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตั้งใจฟังในห้องแล้ว แต่ผมก็ไม่สามารถเข้าใจมันได้จริงๆครับ จนผมกลับมานั่งที่บ้านแล้วก็ตัดสินใจวันหนึ่งว่าผมจะตั้งใจกับมันจริงๆเพราะผมอยากทำมันให้ได้จริงๆครับ ผมก็เลยอ่านหนังสืออ่านตำราทุกอย่างครับผม อาจารย์ให้ชีตอะไรมาเนี่ยแทนที่ผมจะทำเหมือนเพื่อนๆผมก็คืออ่านผ่านๆแล้วก็จำแค่ concept ผมจำทุกคำที่อาจารย์เขียนเลยครับ คือผมเข้าใจดีว่ามันฟังดูเวอร์นิดนึงนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมทำแบบนี้จริงๆ เพราะผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ผมเก่งมากขึ้น และพอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คะแนนผมก็ค่อยๆดีขึ้น และพอผมฝึกเขียน essay ให้ดีขึ้น แล้วก็ไปอ่านเกร็ดความรู้ต่างๆในเน็ตเพิ่มขึ้น คะแนนผมก็ดีขึ้นครับ แค่อยากเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังเฉยๆครับ เพราะว่าขนาดผมเนี่ยที่เป็นคนที่มาแชร์เทคนิคการเรียน ผมเองก็ประสบปัญหาเรื่องการเรียนมาเยอะมากๆเลยครับ แต่ผมอยากบอกว่าถ้าสมมติเราพยายามจริง ตั้งใจอ่านจริงๆ และอยากให้คะแนนเราดีขึ้นจริงๆนะครับ ทุกคนสามารถทำได้และสามารถคะแนนดีได้ครับผม ไม่มีใครโง่เกินไปครับ